ครับสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel หลักประสบโชคครับพี่น้อง จะสวัสดีปีใหม่แฟนคลับแฟนช่องอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่วันนี้ย้ำรูปแบบแนวทาง ทุกสำนักครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนไปเสี่ยงโชคช่วงบ่ายๆนี่เนาะ ก็อย่าลืมขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนเปิดคลิปเบิ่งกันเต็มเบิดปีพี่น้อง เอฟ ซี ปีนี้พรได้อันประเสริฐพรได้อันเลิศล้ำพรได้อันดีเลิศ จงประสบแก่ เอฟ ซี ของผู้ขาดทุกท่านสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ อันใดพรใดอันดีดีพรใดอันเลิศเลิศพรใดอันประเสริฐจงประสบแก่ เอฟ ซี สู่สู่สู่คนมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยกันสู่สู่สุคนครับพี่น้อง เอฟ ซี กับรูปแบบแนวทางแต่ละสำนักมีสำนักใดแน่ โค้งสุดท้ายเป็นจังไดแอดหรือแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เพิ่นฟันโค้งสุดท้ายมาตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สวัสดีปีใหม่ <coughs> เป็นจังไดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พาไปเบิ่งตัวเลขแต่นะแนวทางสำหรับ แนวทางเลขไม่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ เลขเส้นไอ้สับปะเหร่อน้อย เลขเพิ่นบ่เปลี่ยนอยู่หม่องเก่า ที่เริ่มเติมว่า จะภาคหลังๆนี่ไปหาบ่เห็นพี่น้องตั้งแต่ปีใหม่มานี่หาแล้วบ่เห็นเลย จักไปอยู่ไส เมื่อวานนี่ก็พยายามไปหามื้อวานนี่ก็ไปเด้อพี่น้องสับปะเหร่อน้อยตามโค้งสุดท้าย ก็บ่ได้การ หาบ่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ไปหา ฉลองปีใหม่แล้วกันล่ะ มื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องไปดูตัวเลขแต่ละสำนักประโคสุดท้ายมีตัวใดแน่ย้ำทุกสำนักย้ำทุกตัวเลขย้ำทุกแนวทางครับมื้อนี้ เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับก่อนเสี่ยงโชควันนี้ไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเริ่มจากซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ซองห้าหมื่นไปจังไหนมาจะได้ก็แอดว่าสู่ฟังโลกซองห้าหมื่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้เป็นลักษณะนั่นนี่ก็คือผู้ใดซีซื้อสี่เก้าสองให้สี่เก้าหนึ่งสี่เก้าสามไว้น้ำแน่รูปแบบแนวทางตัดสองตัวออกมาก็จะเป็นสี่สองเก้าสองหกสองสี่เก้าและสี่หกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือรูปแบบแนวทางซองห้าหมื่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอ ไปเสี่ยงดวง นี่คือรูปแบบแนวทางเดี๋ยวนี้ ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ จากซองห้าหมื่นเราก็จะไปดู นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี สับเปลือน้อยอันนะพี่น้อง สับเปลือน้อยนี่ สับเปลือน้อยนังเลขยังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คือแนวทางให้มากก็คือห้าแปดสองสี่สอง ห้าแปดสองสี่สองครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือแนวทางของสัปเหร่อหน่อย ก็ยังอยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่งวดงวดที่สี่มาลุ้นกันจะผ่านหรือไม่ผ่านครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าสามงวดผ่านไปแล้วไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พ่อเพชรพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเพชรแนวทางของพ่อเพชร พ่อเพชรรูปแบบแนวทางมาสองสี่สอง ชุดนี้ชุด ตัดออกมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นสองสี่สี่เก้าหนึ่งสี่สามเก้า ชุดสามตัวจะเป็นสามหนึ่งสอง หนึ่งสาม นี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพ่อเพชร หกสุดท้ายตัดออกมาแล้วเพิ่นมักตัวใดแอดมักสองสี่พี่น้อง เอฟ ซี มักสองสี่แนวทางของพ่อเพชร ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปูแกนครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูแกนปูแกน ปูแกนแนวทาง ชุดสามตัวจะเป็นหกสี่ศูนย์ ห้าศูนย์สี่ หกสองสองสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรูปแบบแนวทางก็จะมีอยู่ สามตัวสองหางสองตัวสองหางก็จะเป็นหกสองและสองสาม อันนี้คือรูปแบบแนวทางของปูแกนครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปกันต่อ แม่บ้านพ่อเพชรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่บ้านพ่อเพชร แนวทางให้มากก็คือหกสามศูนย์หกหนึ่งป้ายทะเบียนรถคันดำครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดเพิ่นฝันว่าเขามาทุบรถเพิ่น ทุบลงกัน โค้งสุดท้ายก็มาเพิ่มเติมเป็นเก้าศูนย์และหนึ่งเก้าไว้น้ำแน่แอดกับหกศูนย์ไว้น้ำแน่เพราะว่าชุดต่องวดจะเป็นหกหนึ่งสามศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าและหกศูนย์อันนี้คือแนวทางของแม่บ้านพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไปต่อครับพี่น้องไปเร็วจังหน่อยเพราะว่าหลายสำนักพี่น้อง เอฟ ซี พระธุดงค์ในป่า พระธุดงค์ในป่าช้ารูปแบบแนวทางหกสี่เจ็ดสี่ สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือพระธุดงค์ในป่าช้าไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ น้องเส้นมีพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางน้องเส้นมี อันนี้เป็นชุดบน งวดที่ผ่านมาหกสามแขนเป็นแขนครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดบนตัวเน้นตัววงอยู่ที่หนึ่งเก้าและสามเก้า ส่วนตัวร่องพี่น้อง เอฟ ซี หลักประจับหลักเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหลักสองก็จะเป็นสองเก้า สองสามสองห้าหลักสามก็จะเป็นสามเก้าสามสามสามห้าหลักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งสามและหนึ่งห้าอันนี้คือรูปแบบน้องแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นชุดบน ส่วนชุดล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดล่าง สองคู่เน้นอยู่ที่หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดส่วนตัวรองตัวกันอยู่ที่หนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดอันนี้คือรูปแบบแนวทางของน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปต่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สิบล่างเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี สิบล่างเจ๊เอี้ยงสองกับหนึ่งวงกลมที่สอง หน่วย หนึ่งสี่แปด จับคู่ไปนี่พี่น้อง เอฟ ซี จับคู่ล่างได้สองหนึ่งสองสี่สองแปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดอันนี้คือรูปแบบแนวทางจับคู่ล่างของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนเลขฝันสองเก้าครับพี่น้อง พ่อขายเกลือครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ่อขายเกลือพ่อขายเกลือ วิ่งไปที่สองจับคู่สองห้าสองสามสองหกหนึ่ง หกสองเจ็ดหกเจ็ดสี่หกแปดหกศูนย์ระวังเก้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้คือรูปแบบแนวทางของพ่อขายเกลือพี่น้อง เอฟ ซี ได้ เลขมีที่มาเซียนหนองบัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสี่คู่เด่นล่างกันบน งวดที่ผ่านมาก็คือเข้าที่สองหนึ่งงวดนี้วงกลมเน้นๆแขนๆอยู่ที่สี่เจ็ดและสี่แปด ตัวกันอยู่ที่ศูนย์สองและศูนย์ห้าอันนี้คือรูปแบบแนวทางของ เลขมีที่มาหรือว่าเซียนหนองบัวครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เบิ้ลเบิดระบบพี่น้อง โอ้ชุดบน ชุดบนชุดบนชุดบน ชุดบนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดบนของเจ๊เอี้ยงวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดแปด สองหนึ่งสองสี่สองแปด วงกลมอยู่ที่เจ็ดสี่และสองแปดส่วนเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่พี่น้อง เอฟ ซี สามสำนักชนกันอยู่ที่เจ็ดสี่และสี่เจ็ดนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง โค้งสุดท้ายทุกสำนักวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อาโชคหาหมานถึงเรียกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านใส่ปีใหม่เนาะรูปแบบแนวทางแต่ละสำนักอะมื้อนี้ก็ย้ำให้ทุกตัวย้ำให้ทุกแนวทาง ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับพี่น้องสุดท้ายนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้โชคให้หมานครับพี่น้องวันนี้วันวันนี้วันหวยออกวันที่สองแบบนี้ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยพรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศล้ำ พรใดอันดีเลิศจงประสบแก่ เอฟ ซี ของผู้ขาสุขุสุคน ให้ร่ำให้รวยพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในช่องภายในมือนี้วันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดกำแนพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า ปีหน้าฟ้าไม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือข้ามปีไม่แล้วล่ะ ติดตามคลิปหน้าสวัสดีมากครับพี่น้องครับ